สวัสดีค่ะ ช่องพี่เสือพาตะลอน Channel วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว กับวิธีเช็คคลิปติดเหลืองในช่อง YouTube ของเรานะคะ คือคลิปติดเหลืองเนี่ย มันจะติดลิขสิทธิ์ หรือว่าสร้างรายได้ไม่ได้ มันจะไม่โชว์บอกเราในหลังบ้านของเรานะคะ เราต้องมาเช็คที่ Google Chrome เท่านั้นนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ค้นหาเลยนะคะ พิมพ์คำว่า youtube.com desktop นะคะ จะขึ้นโชว์แบบนี้ คลิกเลือกเข้าไปเลยค่ะ แล้วเลื่อนหานะคะ เข้ามาที่หน้านี้แล้วเรามาเลื่อนหาดูว่าเราจะเลือกอะไร นี่เจอแล้วคำว่า YouTube คลิกเลือกเลยนะคะ คลิกเข้าไปเลย จะโชว์มาที่หน้าเดสก์ท็อปของ YouTube เราช่อง YouTube ของเรานะคะ เพื่อนหาวิดีโอค่ะ คลิกตรงนี้เลย ข้างซ้ายมือของเรา คลิกคำว่าวิดีโอนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ คลิกเลย จะขึ้นมาหน้านี้ค่ะ ให้เรามาดูที่ช่องที่2ของเรานะคะ ช่องที่2เห็นไหมคะ คำว่าไม่มีคือคลิปของเราไม่ติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราเลื่อนหาตรงที่มันมีคำว่ามีการร้องเรียนเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ คลิกเข้ามาดูเลยค่ะ ว่าเขาร้องเรียนเรื่องอะไร อ่านดูค่ะ ไม่ได้รับผลกระทบ เราเปิดแบบสาธารณะ ไม่มีสิทธิ์ อ่านดูว่าเราติดเรื่องอะไรนะคะ จะย้อนกลับไปที่หน้าหลักของเราก่อนนะคะ เพื่อดูคลิปอื่นๆว่าเราติดเรื่องอะไรนะคะ คลิกเข้าไปเลย คลิปนี้ อ่านดูค่ะ ว่าเราติดเรื่องอะไร ติดเรื่องเดียวกันเลยค่ะ ก็คือเสียงเพลง เสียงเพลงที่เราใช้บางส่วนของคลิปมีลิขสิทธิ์ค่ะ เรามาดูอีกคลิปหนึ่งค่ะ ว่าเราติดเรื่องอะไร คลิกเข้าไปเลยค่ะ เพื่อดูว่าเราติดเรื่องอะไรนะคะ มาแล้ว แล้วเรามาดูรายละเอียดนะคะ คือถ้าใครที่ใช้โปรแกรมภาษาไทย มันก็จะขึ้นภาษาไทยให้เราอ่านค่ะ อ่านเลยนะคะ วิดีโอนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเด็ก คำแนะนำของเขาก็คือว่าเขาแนะนำให้เราไปเปลี่ยนวิดีโอนี้ให้ ให้เป็นสร้างขึ้นมาเพื่อเด็กเท่านั้นค่ะ เพื่อการดูต่อไปของเด็กนะคะ เหมือนวิดีโอนี้จะไม่ค่อยเป็นปัญหาสำหรับเราเท่าไหร่ เดี๋ยวเรากลับไปแก้ไขวิดีโอที่เป็นปัญหาของเราค่ะ เราเลือกวิดีโอที่เป็นปัญหาของเราเลย คลิกเข้ามาค่ะ ติดเหลืองค่ะ วิดีโอนี้ติดเหลือง วิดีโอนี้ไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ เนื่องจากติดลิขสิทธิ์เรื่องเพลง นี่ค่ะ เจ้าของลิขสิทธิ์ของเขานะคะ ว่าเขาติดเพลงเนี้ย เขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ เขาไม่ให้เราใช้ เราจะทำยังไงวิธีแก้ไขนะคะ คลิกไปที่ การดำเนินการ ตัวเลือกการดำเนินการ แล้วเขาจะขึ้นโชว์บอกเราว่า ตัดส่วนนี้ออก เปลี่ยนเพลง หรือว่าปิดเสียงเพลงนะคะ ให้เราเลือกว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ แต่สำหรับพี่เสือ พี่เสือจะเลือกตัดส่วนที่ติดลิขสิทธิ์ออกนะคะ พี่เสือจะตัดส่วนนี้ออกไปเลย วิธีแก้ของเรานะคะ ตัดออกไปเลยค่ะ หรือใครจะเปลี่ยนเพลงก็ได้นะคะ แล้วแต่เจ้าของช่องเจ้าของคลิปเลยว่าจะทำยังไง รอนะคะ รอนิดนึง มาแล้ว มาแล้ว คลิกเลือกตัดส่วนที่เป็นปัญหาออก เขาจะขึ้นโชว์คลิปมาให้เราดูด้วยนะคะ ว่าคลิปเราตรงไหนเป็นปัญหา เขาจะให้เราเล่นดูค่ะ ว่าเนี่ยถ้าเขาตัดตรงนี้ออกแล้วเราพอใจไหมอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเราพอใจเราเลือกตัดเลยค่ะ ตัดเลย ขั้นตอนนี้จะรอค่อนข้างที่จะนานมากนะคะ เกือบๆเป็นชั่วโมงนะคะ รอให้เขาอัปโหลดวิดีโอใหม่นะคะ เขาจะตัดส่วนที่เป็นปัญหาออกให้เรา เสร็จแล้วเราจะย้อนกลับไปที่หน้าเดิมนะคะ เพื่อดูว่าสถานะของเรายังติดเหลืองไหมนะคะ เราจะย้อนกลับไปที่หน้าเดิมของเรานะคะ ติดเหลืองไหม ไม่ติดนะคะ ขึ้นคำว่าไม่มี นั่นแสดงว่าที่เราเข้าไปแก้ไขเมื่อกี้ มันหายนะคะ มันโอเค ช่องพี่เสือพาตะลอนก็มาแนะนำเพื่อนๆที่ทำ YouTube ด้วยกันนะคะ วิธีเช็คง่ายๆด้วยมือถือ คือเราสามารถพกพาไปเช็คได้ทุกที่ที่เราไปนะคะ ติดตัวเราไปเลย วิธีเช็คง่ายๆเลย พี่เสือก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อให้พี่เสือทำช่องต่อไปนะคะ ทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนต่อไป สวัสดีครับ